แล้วเนาะทุกคนอยู่กับเฮา mooping001 และในมื้อนี้เฮาจับฮีโร่ Edith มาให้กันเบิ่งเนาะทุกคน เป็นฮีโร่ในตำแหน่งแทงปน marksman ก็งงคือกันจัดเป็นจังซี่แต่มันเป็น EXP lane นะทุกคน คลิปนี้จะเป็นจังไดไปติดตามรับชมกันเลยอ่ะมากับการเล่น Edith เนาะและอยู่ในช่วงการขายของก่อนเข้าเล่นเนาะทุกคนสติกเกอร์ mooping001 อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะอยู่ที่เพจ mooping001 หรือว่าลิงก์อยู่กล่อง description ไปสั่งซื้อกันหลายๆนะทุกคน โอเค มา Edith ถือเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่จัดอยู่ในประเภทแทงกับ MM นี่เปิดเลนมานี่โอ้โหบวกกันตอนต้นเกมเลยเนาะแต่ว่ามันเป็นตัว EXP เลนนะทุกคนแล้วโอ้โหเซเบอร์มันก็แฮงอยู่เนี่ยอ่ะบ่เป็นหยังนะทุกคนนี่เฮาลาดครีปต่อไปโอ้โหโตแม่งโคตรใหญ่เลยทุกคน <laughs> หลายคนก็รำคาญมันได้เพราะว่า CC มันค่อนข้างที่จะหนักเดี๋ยวมามื้อนี้เราจะมาเล่นให้เบิ่งเลยว่ามันเล่นจังใดแล้วก็เก่งปานใดเนาะทุกคนไอเทมซื้อมาเป็นนี่เนาะ เอาไว้หยังวะเกิบเกาะ Warrior Boot แล้วโอ้โห นี่ทุบเข้าไปนี่ นี่ตีตีเวลาที่ทุกครั้งที่เราใช้ skill เนาะ ก็คือ passive มันจะทำงานนั่นก็คือเราจะตีติดสายฟ้าแบบนั้นแล้วนี่ยกเซเบอร์เข้ามาทุบเอาไว้ตีตีแล้วโอ้โหเป็นสายฟ้าซิ่งไปสุดยอดแล้วทุกคน แต่ว่าเลือดเฮาบ่พร้อมละกลับบ้านแล้วออกมาเป็นเกาะเผาเลยไอเทมต่อไปบอกเลยว่า Edith มันจะโคตรหนานะทุกคนเฮาได้เกาะเผามานี่ยกทางด้านของเซเบอร์เข้ามาแล้วทุบรอบนึงทุบนี่โอ้โหเบิ่งสังเกตเบิ่ง combo แบบ แป๊บเดียวละเลือดแบบเหลือครึ่งหนึ่งเลยแล้วตอนนี้นี่ทุบเข้ามาแล้วโอเคแป๊บนึงนะทุกคนเซเบอร์เลเวล4เขาอ่ะมาเขาเลเวล4แล้วโอ้โหมันยกเขาเลยว่ะนี่ ulti เข้ามาดึง stun แล้วตีตีตีดูดเลือดดูดเลือดโอ้โห ทุกคนตอนเขาแฝงร่างเขาจะตีไกลแล้วก็ตีแหงแถมยัง นั่นแหละเนาะทุกคนตีโคตรไวอ่ะไอเทมต่อไปก็ซื้อมาเป็นเกาะทองเนาะทุกคนเนื่องจากว่าทีมเขาเจ้าเป็นโตเวทกัน4โตเลยในตานี่โอเค แล้วโอ้โหเตาก็เกิดแล้วเลือดเฮาก็บ่พร้อมเดี๋ยวแป๊บนึงขอกลับบ้านก่อนได้บ่ เลือดบ่พร้อมไฟเตาอีหลีนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเซเบอร์ยกเฮานี่เฮายกกลับคืนมาแล้วทุบโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวโอเค ลบดาวกระจายเซเบอร์ได้เนาะทุกคนเกือบตายมากลับบ้านกันมาแล้วเติมเลือดเติมมานาแล้วไปสู้กับการนี่ flicker เข้าไปโอ้โหบ่ถึงไผเนาะนี่แปลงร่างไล่ตีตีตีโซนให้หมู่เตาทุกคนนี่เฮาเป็น EXP lane เฮาเป็นโต fighter เนาะทุกคนดีเอาโซนเอาไว้แล้วโอเคโอเค ulti เขาเบิร์ดละต้องเอาเตาให้ได้เด้อเพื่อนโอเคเรียบร้อยไปนี่โอ้โหโบยไพยูโอเคเฮากลับไปเคลียร์เลนของเฮาต่อเนาะทุกคนแล้วโอ้โหเอสเตทย่างไปสั้นถึงเซเบอร์ยกเรียบร้อยแล้วทุกคนอ่ะเคลียร์เลนกันต่อไปแล้วโอเคเฮ้ยเดี๋ยวอามอนเฮา ulti เข้าไปโอ้โหสวยตายเฮ้ยฆ่าได้2ตัวเลยว่ะสุดยอดมาก <laughs> อ่ะมา บอกเลยว่าอยากตีป้อมให้มันแตกอยู่เลยทุกคนแต่ว่าเขาตีโคตรซ่าเลยนั่นแหละ มาเข้ามากับการยืนเล่นกันต่อไปเนาะทุกคน เขาจะยืนกดเซเบอร์อยู่นี่เนี่ย จังใดเซเบอร์ก็ยกเขาบ่ตาย เพราะว่าเขาหนา ดักปลาไว้จังซี่ เดี๋ยวถ้าเซเบอร์นี่โดดเอาเพื่อน โดดมาสวนมาแล้วอัลติใส่สตันเนาะทุกคน แล้วก็สโลว์ตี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  เรียบร้อย โอ้โห กลับล่างมา โอเค ซื้อได้เกาะทองมาแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวนี่ยกวาเรียเข้ามา เดี๋ยวสังเกตเบิ่ง โอเค <laughs> เฮาได้เกาะทองแล้วทุกคน เฮายืนให้มันใส่สกิลใส่เลยก็ได้นะ นี่ ใส่มา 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 บ่เจ็บดอก บ่เจ็บดอก <laughs> มา มันยังมีคนแบบเปลี่ยนกันมากันเลนอยู่อะ ขนาดว่าเฮาดันเลนบ่เก่ง ไอเทมต่อไปซื้อมาเป็นตัดเลือดเนาะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยว เขาโตเวทหลายเว้ย ซื้ออาเทนาดีกว่าเนาะทุกคน อาเทนาคุ้มกว่าตานี่ โอเค มา แล้ว โอ้โห เข้ามากันจังซี่ เดี๋ยวเฮาทุบคลินเอาไว้เนาะทุกคน นี่ยกมาอัลติ โอเค สตันไว้แล้วตี ตี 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 เจ้าเพื่อน ตี นี่ สโลว์แล้วตี ตี โอ้โห เดี๋ยว จะโตวะนี่ ถึกลุม เรียบร้อยแล้วทุกคน อาเทนาเฮายังบ่มีเว้ย ดาเมจเวทโคตรหนักอะ ใผที่เบิ่งอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แน่นะ คนจะได้เห็นคลิปกันหลายขึ้น เป้าหมายเฮาก็คือ 5,000 ซับในตอนนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเฮามาเปิดหน้าให้เบิ่ง แล้วนี่ โอเค ซื้อมาเป็นตัดเลือดเลย แล้ว โอ้โห ขึ้นบ้านกันแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาเปิดให้หมู่ เดี๋ยวเฮาถ้าเปิดให้หมู่เนาะทุกคน เดี๋ยวหาจังหวะก่อน เอสเตเข้าไปแล้ว โอเค นี่ ใส่อัลติเข้ามา สตันคาจาเอาไว้แล้วตี ตี ตี โอ้โห คาจาจับเฮา โอเค เฮารอดไปได้เนาะทุกคน ตีบ้านกันต่อไป ได้ป้อมเทิงมาแล้ว เหลือแค่เทียร์ 3 หรือก็คือบาแร็กนั่นเองเนาะทุกคน เพราะว่าถ้าเฮาได้ป้อมเทียร์ 3 มา ครีปเฮาจะโตใหญ่ขึ้น มาแล้วตอนนี้ โอเค ดันสามเลนเอาไว้สูงๆเลยเนาะทุกคน เพราะว่าจักหน่อยหลอดก็สิเกิดแล้ว เฮาจะเอาหลอดแล้วก็ปิดเกมอย่างไวเลยนะ มา ตีป้อมกลางแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว คลิน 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 ฮัลโหล ยูราฟิกเกอร์มา เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ลืมไปว่า Edith มันโดดทะลุกำแพงบ่ได้เนาะทุกคน มันจะโดดติดกำแพง นี่เฮาแปลงร่างอัลติแล้วดูดเลือด ดูดเลือด ดูดเลือด มีเอสเตทฮิวให้อีกเนาะทุกคน ดูดเลือดเข้ามา แล้ว โอ้โห ไล่โซนเอาไว้เนาะทุกคน เฮ็ดให้ทีมได้ป้อมกลางมา โอเค ฟิกเกอร์ออกมาถอยก่อน เดี๋ยวเฮายืนโซนแล้ว เพราะว่าอามอนจะพยายามตีป้อมลุ่มเนาะทุกคน เฮาจะยืนโซนเอาไว้อยู่ซี่แหละ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย เดี๋ยว ลืมไปสกิล 2 Edith มันใส่ทะลุฝาบ่ได้เนาะทุกคน นี่เห็นบ่ เดี๋ยวเฮาใส่ให้เบิ่งอยู่ทางนอกนี่ก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นั่นแหละ ใส่ทะลุฝาบ่ได้เนาะทุกคน <laughs> เฮาจะไปยืนอยู่ซั่น เฮาโดดออกบ่ทันนะ โอเค มา ได้หลอดกันมาแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาดันสามเลนเข้าพร้อมกันเลย บอกเลยว่าศัตรูต้องเลือกกันเลนใดเลนหนึ่งเนาะทุกคน หลอดก็คือเข้ากลาง ไอเทมต่อไปซื้อมาเป็นเกราะ Immortality หรือก็คือเกราะตายเกิดนั่นเอง มา ดันสามเลนเอาไว้เนาะทุกคน โอเค นี่ ทุบเข้าไป นี่ สวย เบิ่งเขาตีโคตรซ่าเลย <laughs> แต่ว่าตอนเขาแปลงร่างก็คือตีโคตรไวนะ ก็จะกลายเป็น MM เลยนี่แหละ มาแล้วตอนนี้ โอ้โห หลอดเข้ามาที่เลนกลาง และเลนเทิงกับเลนลุ่มก็คือครีปเข้ามาพร้อมกันเนาะทุกคน เขาเจ้าต้องเลือกกันหลอดอยู่แล้ว มา ทุบเข้ามา โอ้โห ทุบได้สองตัว โอ้โห ถึกวาเรียดันเข้ามา เดี๋ยวทุกคน อัลติเข้ามาแล้ว นี่ สตัน โอ้โห สตันถึกคิน แต่ว่าบ่มีไผเข้าไปเอาได้เนาะทุกคน ตีบ้านนี่แหละ เอสเตทคอยฮิวให้อยู่แล้ว ตี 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 โอเค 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 ดึกสตันเข้าไปอีกรอบนึง นี่ ถืกทางด้านของไซเบอร์เนาะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ครีปยังบ่เข้าบ้านซ้ำ โอเค ไป ตีบ้าน ตีบ้านเพื่อน ตีบ้าน เอาให้มันจบนะทุกคน อยู่เลทเกม คิดว่าดาเมจเขาเจ้าน่าจะหนัก จนเฮาแบบเล่นบ่ได้นะ โอเค อามอนตีบ้านอยู่ เรียบร้อยไปแล้วทุกคน สำหรับเกมนี้กะจบลงไปแล้ว ใผที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แน่นะ คนจะได้เห็นคลิปกันหลายขึ้น และใผอยากให้เล่นฮีโร่ตัวใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะอ่านคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แหละเนาะทุกคน เป้าหมายอีกจักหน่อยนี่ก็คือ 5,000 ซับ เดี๋ยวจะมาเปิดหน้าให้เบิ่งนั่นเอง